ฮัลโหลพี่เอง
อ่าโอเคว่าไง
คือตอนนี้จะทำหนังช่วยลูกค้าขายของอะพี่แบบตัดหนังเองเลยนะแบบไม่ได้จ้างเฮาอะครับ
อืม ไม่ขนาดนั้นเลยวะนี่มึงต้องปรับตัวขนาดนั้นเลย
ใช่พี่นี่ก็จะมาขอให้พี่อัดเสียงให้เนี่ยครับ
แต่พี่ได้ตังค์เนี่ย
ออฟฟรีพี่ลูกลูกค้าไม่มีตังค์ครับ
ฟรีฟรีเลยอ่ะนี่ลูกค้าอะไรวะเนี่ย
เจลแต้มสิว Peurri อะพี่
อะไรนะ
เจเจลแต้มสิว Peurri ครับ
พิวลี่เหรอ
มันเคยทำเพลลิก้าพี่แต่ว่ามาทำใหม่เป็นเจลแต้มสิวครับ
อ๋อ ได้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 อ่าแล้วแล้วไงต้องให้พี่ทำอะไร
คือมันจะเป็นหนังแบบขอบคุณฮีโร่ปลุกใจคือเขิมเขิมอะพี่เดี๋ยวพี่พูดตามผมนะวิกฤตนี้
วิกฤตนี้
ไม่พี่คือเขิมคือเขิมอะพี่
วิกฤตนี้
อีกอีกนิดไหม
ได้ วิกฤตนี้
อ่าโอเคพร้อมนะพี่
อ่าได้ได้ได้
ไป
วิกฤตนี้ ยังมีฮีโร่ที่เรามองข้าม ฮีโร่ที่กักตัวอยู่บ้านจนเป็นสิว สิวที่ขึ้นก็ขึ้นมาเพื่อชาติหัวหนองที่เป่งแทบแตก ก็เพื่อตัวเลขคนติด ที่ลดลง ขอขอบคุณคนไทยทุกคนที่ยอมเป็นสิวเพื่อชาติ เจลแต้มสิว Peurri ขอขอบคุณด้วยบริการหมอสิวเดลิเวอรี่ดูแลสิวคุณถึงที่บ้าน
แล้วนี่หมอสิวก็ต้องทำขนาดนี้เลยวะ
ใช่พี่ยุคยุคนี้มันต้องปรับตัว แต่ต่อเลยนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาว
อ่าได้ได้ได้
บริการหมอสิวเดลิเวอรี่ดูแลสิวคุณถึงที่บ้าน ให้คุณได้อยู่บ้านเพื่อชาติต่อไป ไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องกังวลกับสิวที่ขึ้นมาเพราะเจลแต้มสิว Peurri มีสารเทน เอช ดี เอ ช่วยยุบทุกสิวไม่ต้องให้หมอมาวิเคราะห์ แด่ทุกสิวที่ขึ้นมาเพื่อชาติ
กูเจ็บคอเลยได้ปะวะ
โหได้เลยพี่
โอเคเราช่วยๆกันเนาะช่วงนี้ก็ต้องปรับตัวกันทุกคนแต่อย่าปรับบ่อยนะเจ็บคอ